โอ้ยแย่ละกูตายแล้วไม่อยู่ทำไมแล้ว เฮ้ยโรงพยาบาล ช่วยคุณได้ เฮ้ยไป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  รอดกูรอด
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว เย้เย้
เฮ้ยลี ยังไง จะไปบุกช่องมาเลยมารอเลย มาดิ มาดิ มาดิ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  วันนี้คนดู เฮ้ยกูอ่านเมนอยู่วะเหรอไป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  โอ้ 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 เฮ้ยกูตีทางตันแล้ว ไอ้บ่มีครับเข้ามาข้างหลังใช่ไหม ลงโอ้โอ้ เล็บ มาดิเล็บเล็บเล็บ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้เล็บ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 เปิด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 พี่ครับ มองข้างบนหน่อยครับพี่ เตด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 ถูกทางตันเตดเตด พี่กรีดแล้วจริง พี่ครับมีวิธีให้ไม่ตายไหมฮะ โอ้โอ้อยู่ข้างหลังโอ้ยคลิปพี่ฝีทุกครั้งเลยขอบคุณ หลบ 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 โอ้ยแม่มันแถวเลยเหี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้มาเป็นแถวอะจริงเจ้า จริงเจ้าจริงเจ้า พี่พูดแล้วปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจหน่อย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ พี่ทำเสียงนิดหน่อย
ได้เสียงเล็กเอ๊ะเสียงเล็กเอ๊ะเสียงเล็ก
คิดอยู่ทุกวัน โอ้ เธอเห็นผีไหม ไม่เห็นนะฮะผีโอ้ จะพึ่งโอ้โอ้มาสิครับ มาสิครับมาสิครับมาสิแม่ โอ้โอ้ ช่วงเวลาพิเศษใหม่โคกซ่าหมาระเบิดโอ้หมาระเบิด ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยโอเค ต้นไม้ฮัลโหลต้นไม้ โอ้ ย้อนกลับไงหลอกหลอกหลอกขอโทษแล้วขอโทษที่ทำให้เสียใจเอาจริงนะมันก็แค่ ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แล้วไปแล้วลิฟรีบมาอย่างไรลูกลิฟรีบมาอย่างไรลูกลิฟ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 มาดิลิฟ